ได้
สวัสดีค่ะ อย่าตกใจพี่นะ อยู่ๆก็ คือแบบองค์ลงอะไรอย่างงี้ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับเคาน์เตอร์ บี พี World มาเข้ากล้องให้พี่หน่อยนี่มาสวัสดีคุณลูกค้าก่อน
บี พี World สวัสดีค่ะ
เย้ อยากขายโหตบมือดังปุ๊บลูกค้าเข้า สิบสาม ท่านเลยอ่ะวันนี้ทำไมต้องซื้อกระเป๋า
ค่ะ
บี พี World คะ
ลด
ทำไมคะ
ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะราคาเดียว
โอ้โห ลดมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้หยิบจับใบไหนก็จ่ายราคา
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบ ปกติขายเท่าไหร่คะเนี่ย
มีหลายราคานะคะ
หลายราคา
จากราคา เก้าร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
อ๋อ
ไปจนถึง หกร้อยเก้าสิบห้าเราลดราคาเดียวเหลือ
โอ้โห
ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
นี่ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีหลายแบบ เดี๋ยวโชว์ทีละแบบนะ วันนี้บอกรอบเดียวเลยทุกใบ
ได้
ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะไปเร็วๆ
ใช่ค่ะ
รีบขาย รีบไป
<laughs> งานแน่นค่ะ
อ่ะ งาน งานเยอะ งานเยอะ โอ้โห ว่า
ค่ะ
เอามาดูแบบแรกจ้า นี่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 มา อันนี้เป็นรุ่นประมาณว่าไหน คาดโชว์หน่อย อ๋อ เป็นคาดเอวอ๋อ
อ่า
เป็น
สะพายข้างค่ะ
นี่สะพายข้างนี
ใส่โน้ตบุ๊ก่ได้ตัวนี้
ใส่โน้ตบุ๊กได้ ทรงสวยมาก ไหนดูช่อง
แนบกับลำตัวนะคะตัวนี้
แนบกับลำตัวเลย
อ่า
อ่านี่
ตัวนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ทั้งราวเลยนะคะ ตัวนี้
ผ้าโพลีเอสเตอร์ทั้งหมดเลย ดียังไงคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าโพลีเอสเตอร์
ตัวนี้จะกันน้ำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้โห
ทอละเอียดค่ะ ตัวนี้
ถักทอด้วยความละเอียดสูงเนาะกันน้ำได้
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอไหม ได้นะ พออยู่ พออยู่
ได้ค่ะ
<laughs> โอเค มาดูช่องใช้งานบ้าง
<laughs> ช่องใช้งาน
ช่องใช้งานอ่านี่
ค่ะ
มีสองช่องเนาะ
ค่ะ
ซิปสวยด้วย อันนี้เขาเรียกว่าซิปอะไรนะ ซิปซ่อนเหรอ
ตัวนี้จะเป็นซิปเก็บนะคะก็คือจะกันน้ำเข้าได้เก้าสิบี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ซิปเก็บ น
เลยค่ะ
โอ้โห ตัวซิปกันน้ำเข้าได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เป็นซิปซ่อนสวยงามมาก นี่ ช่องที่สองค่ะ
มีสองช่องค่ะ
อ่า ใครชอบทรงประมาณนี้ก็คือไม่เทอะทะ
ค่ะ
สะพายแล้วแนบลำตัว ใส่เอกสาร เอ สี่ ได้ หนุ่มๆออฟฟิศ อ่า ควรมีควรมีนะ
<laughs> จะพาได้
แล้ววันนี้เรามีมาให้เลือกสองสี สีดำ
ก็คือจะเป็นสีดำกับสีกรมนะคะ
อ่าสีดำกับสีกรมนี่
ตัวนี้จะเป็นสีกรม
ราคาเดียว ห้าร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจง่ายๆ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
แคปหน้าจอทักมาหาทางช่องทาง Messenger เดี๋ยวแอดมินดูแลให้ว่าจะรับกระเป๋าใบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่ะ ไปดูแบบที่สองค่ะ
ค่ะ
นี่ แบบที่สองจะเป็นแบบคาดเอวหรือเปล่านี้อ่าเป็นกระเป๋าคาดเอวได้สะพายข้างได้เอ๊ะ
คาดเอวสะพายข้างค่ะ สะพายข้างได้ค่ะ
รุ่นนี้สำหรับคนชอบแบบช่องเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ
ช่องเยอะมาก อ่า นี่ เดี๋ยวเราปรับไซส์โชว์
<laughs> เหมาะสำหรับแม่ค้า
เหมาะสำหรับแม่ค้านะ เอ๊ะ ถ้าพี่ไม่เป็นแม่ค้านี่พี่จะซื้อได้ไหมเนาะ
<laughs> นี่ สะพายพาดข้างหรือขับรถได้ใส่เที่ยวได้นะคะ
เฮ้ยใส่เที่ยวก็ได้เออ
ตัวนี้
ใส่เที่ยวได้ เก๋ๆสำหรับคุณลูกค้าแบบช่องแบบ
จะมีสามช่องนะคะ
อะไรนะ
แล้วก็หนึ่งช่องใหญ่
สามช่องอ่าหนึ่งช่องใหญ่นี่หนึ่งช่องใหญ่ด้านบนอ่านี่นี่นี่แล้วก็มีช่องช่องแบ่งช่องข้างในให้ด้วยอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันค่ะทอละเอียดเห่มือนกันค่ะ
นี นี
ตัวนี้กัน่น้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วก็ด้านหลังมีช่องเหมือนกันนี่
ด้านหลังก็จะมีช่องเหมือนกันนะ
นี่โอ้โห
ช่องเก็บ ตัวนี้ราคาเดียวเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทสวยๆจ้ะอันนี้มีกี่สีเอ่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเหลือแค่สีเดียวนะคะ
โอ้โห
ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ
อันนี้ขายดีนะสีดำหมดแล้วขายยิงๆจะรับไหมมีแค่สีกรมห้าร้อยเก้าสิบบาทอ่าไปต่อค่ะแบบถัดมาค่ะถัดมาเป็นแบบอันนี้
ขายดีค่ะ <laughs> สีดำหมดแล้วค่ะ ใช่ ค่ะสะพายข้างได้ จะเป็นแบบถือค่ะ
อ๋อแบบถือถือได้
ถือได้ค่ะ ถือได้สะพายข้างได้นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นแบบสะพายข้างได้เหมือนกัน
อ๋อคือพับเก็บได้เฮ้ยน่ารักน่ารักเออ
ก็คือราคาห้า ใช่ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ถือได้เหมาะมือมากเลยนะคะตัวนี้
ถ้าถือก็เป็นผู้หญิงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนาะถ้าเป็นสะพายก็ดูแมนแมน
<laughs> จะเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ
น่ารักใบกำลังพอดีเนาะอันนี้ใส่แบบประมาณว่าวันเบาๆเนาะไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนี่ช่องการใช้งานมาเต็มนี่มือถือใส่ได้
มันเบาๆ ค่ะ สะพายแบบนี้ เก๋ไก๋ <laughs> ค่ะ
นะ
จะมีสองสีเหมือนกันนะคะสีดำกับสีกรมนะคะ
นี่ อ่ะรุ่นนี้มีให้สองสีน้ำเงินดำราคาเดียวห้าร้อยเก้าสิบบาทอ่าไปดูต่อจ้ามาแบบถัดมาขยับเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าราคาก็ราคาเดียวเออนี่เก๋เก๋เก๋เป็นทรงยาว
ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ
กับ อ่า
แต่ว่าจะเป็นทรงยาวกว่าค่ะ
อ๋อ
ใส่แท็บเล็ตได้ด้านหลัง มีช่องใส่แท็บเล็ตได้ค่ะ
นี่ นี่แท็บเล็ตใส่ได้แล้วเขามี
ใส่ได้
support ข้างหลังให้ด้วยเนาะเป็นฟองน้ำให้ด้วย
ค่ะ มีช่อง มีช่องใส่
มีซ่องมีซ่องเออ
<laughs> มีช่องอ่าเสียบ
ชาร์จแบต
power bank ได้ด้านใน
อ๋อ power bank อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือเราไม่สับ เอ้ย ไม่ ไม่จำเป็นต้องถือ power bank ก็คือใส่ด้านในได้เลยค่ะ
อ๋อ เหรออ๋อโอเคแล้วก็อะไรอีกซิปเก๋มากเลยอ๋อนี่แบบนี้ซิปแบบนี้คุณลูกค้าเก๋ๆแบบนี้เลยอันนี้สะพายได้ไหม
ชาร์จได้ค่ะ ในตัว ซิปด้านหน้า อันนี้สะพายได้ค่ะสะพายข้างได้ค่ะหิ้วได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อสะพายได้หิ้วได้อ๋อนี่
มีสายให้
สะพายได้หิ้วได้แล้วก็ตรงนี้ก็มี support ให้แบบดีมากเลยนะคุณลูกค้าอันนี้ทรงสวยเก๋ๆตัวนี้ก็ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท
หิ้วได้สะพายได้ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ไปดูผลไม้กันอ้าวทำไมว่างั้น <laughs> ขายกระเป๋าจะกินผลไม้ซะงั้นเอออ่ะ
ซื้อกระเป๋าก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อผลไม้
ซื้อกระเป๋าก่อนเดี๋ยวพาไปดูผลไม้นะอ่าเอาใบไหนดีเนาะพี่สุธีเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อ่ะไปต่อจ้า
หิวผลไม้แล้ว
หิวผลไม้แล้วนะอ่า
ค่ะ สะพายข้างเหมือนกันค่ะ แต่เป็นขนาดที่เล็กลงมานิดนึงค่ะ ตัวนี้เหมาะสำห่รับคุณผู้ชายนะคะ
นี
ก็คือ
คุณผู้ชายอ่า
ใช่ค่ะ สะพายแล้วแนบลำตัวได้กระชับตัวมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้
ไม่เกะกะใช่ไหมไม่ไม่ไม่ตุงอ่ะเนาะอ่านี่เป็นไงล่ะ
ไม่เกะกะ ไม่ตุงค่ะ แนบได้เหมือนกันตัวนี้
นี่
จะมีสองสีเหมือนกันนะคะ
สวยสวย
จะเป็นสีดำกับสีกรม
นี่ สีดำกับสีกรมวันนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบบาทอ่า
ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะราคาเดียวเลย
สนใจคุณลูกค้านะจ๊ะ มา มาเลือกซื้อจะซื้อแบบออนไลน์นะคะ ผ่านไลฟ์สดนะคะ หรือว่าจะมาเลือกที่หน้าร้านก็แวะเข้ามา ย้ำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้เลย ห้าร้อยเก้าสิบบาททุกใบค่ะ
ราคาเดียวเลย
ราคาเดียวนะคะ ไปดูต่อจ้ะ พี่สุธีนี่สงสัยผลไม้ที่บ้านหมดนะเนี่ย
หิวหิว <laughs> หิวหิว
ชวนไปชวนไปซื้อผลไม้
ช่วงนี้ผลไม้ราคาลดค่ะ
ใช่ไหมอืม
ก็จะมีแบบเป้อีกนะคะราคาเดียวเช่นกันค่ะ
มา
ห้าร้อยเก้าสิ้บ
เป วันนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห มาดูแบบแรกเลย หนักใช่ไหมหรืออะไรอ่ะ
ไม่หนักค่ะตัวนี้ยัดให้ดูความจุด้านใน
ไม่หนักเนาะ ยัดให้ดูว่าความจุเขาได้ขนาดนี้เลยคุณลูกค้า
ค่ะ
สีสวยนะเนี่ย สีแบบเทาเหรอ
มีสามสีนะคะ
เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
ตัวนี้สีเทา
สี อ๋อ อ่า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 
มีสีกรม
อู้ใส่ของได้เยอะมาก
ได้เยอะมากๆเลย
คือคือเอาจริงๆใส่เสื้อผ้าก็ได้เนาะ วันไปเที่ยวแบบวันสองวันอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ วันสองวันได้เลย
สะพายได้หิ้วได้
หิ้วได้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
สะพายได้หิ้วได้อ่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะอ่า
ตัวนี้ ใช่
สัมภาระเยอะวันไหนที่ของเยอะๆ อันนี้ก็รับเป็นประมาณนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่า แบบแรกนะ มีสองสีให้เลือก น้ำเงินกับเทา อ่า มาดูแบบถัดไปค่ะ
เป็นแบบสะพายค่ะ
นี
ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ
่
ไม่รุงรังค่ะ
เป็นแบบเรียบๆ ไม่ลุงลัง ลูกค้าบอกอยากได้แบบลุงลังมีไหม
<laughs> แบบรุงรังก็มีค่ะ ต้องมาดูที่เคาน์เตอร์
แบบ
ราคาไม่ใช่ห้าร้อยเก้าสิบ
<laughs> อ๋อแบบลุงลังต้องมาดูที่เคาน์เตอร์นะ โอเค โอเคอ่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีสามสีนะคะ จะมีสีดำสีเทา
อ่า
แล้วก็สีกรมค่ะ
อ๋อ ดำ เทา แล้วก็กลมโอเค
ใช่ค่ะ อันนี้ขนาดความจุนะคะ
นี่
ด้านล่างจะเป็น อ่าพี
อ๋อ
ยู นะคะ
ข้างล่างเป็น
ตัวนี้
พี ยู ให้ โอเค
ค่ะ
กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
กันน้ำ
เนาะ พี ยูด้านล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังมี support เป็นฟองน้ำให้ด้วยเนาะ สายสะพายเขาค่อนข้างใหญ่เนาะ
ระบายความร้อน ใช่ค่ะ
เอ อ
ระบายความร้อนได้ดีค่ะ
ระบายความร้อนได้ดีกับราคา ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อย
บาท นี่ สีนี้สวย
ตัวนี้จะเป็นแบบเล็กลงมานะคะ ตัวนี้
ตัว
ราคาเดียวกัน ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนี่
ใช่ค่ะ จะมีสามแบบ
ขออนุญาตดูหน่อย
ได้
เดี๋ยวนะ อ๋อ ซิปซ่อน โอเค โอเคเข้าใจละ
ซิปซ่อนเหมือนกันค่ะ
นี่ แบบนี้ มีโลโก้
บีพี World ค่ะ
บี พี World ให้สวยๆ แบบนี้เลย มีช่องใส่น้ำให้ด้วยนะคะ นี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ
สีนี้สวยนะ หรือว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ สีน้ำเงินปะสีกรม
จะมีสีกรมค่ะ
อ่า นี่ เหมือนกัน ทรงเดียวกันเนาะ
ทรงเดียวกันค่ะ
อ่านี่
ตัวเดียวกันค่ะ
สวยคุณลูกค้า ใครสนใจ อันนี้จริงๆ น้องๆ หนูๆ สะพายไปโรงเรียนก็ได้นะ แข็งแรงทนทาน
ได้ค่ะ
เย็บแน่นมาก
ใช่ค่ะสายสะพายแน่นมากค่ะตัวนี้ใช่ค่ะ
เย็บแน่นมาก ไม่ต้องกลัวขาดคุณลูกค้า
ขายดีสำหรับ ผู้ปกครองที่จะซื้อให้ลูกลูกไปโรงเรียนพวกนี้ค่ะเหมาะมาก
อ๋อ เพราะว่าเขาทนเนาะ ถ้าเราไปซื้อบางรุ่นเขาจะขาดง่ายไง
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตรงนี้เนาะ ดูรอยเย็บหน่อยอ่ะ
สายสะพายเขาเย็บซ้ำให้ค่ะตัวนี้
ดูสายสายสะพายเราเย็บให้ขนาดนี้เลยนะคะแน่นมาก
ค่ะ
อ่า หรือว่าคุณลูกค้าที่ทำงานแบบต้องพกพาโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ผ่านไหม ใส่ผ่านได้เนาะ
ผ่านค่ะ
ใส่โน้ตบุ๊กได้
ใส่ได้ค่ะ
อ่า
ใช่
แล็ปท็อป แล็ปท็อป อ่า
ค่ะ แล้วก็จะมีสะพายข้างอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้กำลังลดราคา
มา ตัวนี้กำลังลดราคานะคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ตัวนี้จัด้โปรเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะรุ่นเดียว
สี่ร้อยเก้าสิบบาท โอ้โห
ใช่
ห้าร้อยเก้าสิบ ก็ว่าถูกแล้ว อันนี้ลดลงมาให้อีก
เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะสะพายข้าง
เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียว เอ้ย สวยด้วย
สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
คุ้มมาก เพราะว่าด้านล่างเป็น พี ยู
ใช่ค่ะ
ข้างล่างเป็น อ๋อ เป็นแบบด้านหน้า พี ยู แบบนี้สวยๆอ่า
ด้านหน้าที่อยู่แล้วก็จะมีสามสีนะคะ
แล้วก็
มีสีดำ สีเทา
แล้วเรามีสาย
แล้วก็สีกรมค่ะ
อ๋อ อ่ะ อันนี้สีกรมเนาะ
สีกรม
อ่า
ค่ะ
สีเทา
แล้วก็สีดำ
ซิปสวยด้วยเดี๋ยวขอให้ดูซิปหน่อยนะ ขอชอบชอบนี่ โอ้ย ซิปนี่ คุณลูกค้าดูซิป
ซิป บี พี World นะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
เฉพาะรุ่นนี้นะคะที่จัดโปร
เฉพาะรุ่นนี้ลดให้อีก โอ้โหอ่ะเหลืออีกใบหนึ่งเนาะ
เหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบ
อันนี้สีดำเนาะ
อันนี้สีดำค่ะ จะมีสามสี
สีดำ อ่า ดำ เทา กรม นะคะ คุณลูกค้า สี่ร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อ่า สนใจแวะมา
สะพายข้างนะคะ
สะพายข้าง อันนี้เป็นเฉพาะสะพายข้างเลยอ๋อ
เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เป็นสะพายข้างราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาเดียว
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ค่ะ
อ่ะ หมดหรือยังเอ่ยเรา
หมดราคาถูกแล้วค่ะลูกค้าสนใจเป็นถ้าราคาปกติจะอยู่ที่
หมดแล้วค่ะ คุณลูกค้า
หกร้อยเก้าสิบห้าขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
ก็คือสามารถมาดูที่เคาน์เตอร์ได้ มีหลายแบบนะคะ
นี่ บอกพิกัดหน่อย พี พี World อยู่ส่วนไหนของทวีกิจคะเอ
ค่ะ เข้าประตู
อ
เค เอฟ ซี มาเลยค่ะ
เข้าประตู เค เอฟ ซี มาแล้วยังไงต่อคะ
เลี้ยวซ้ายมือ
ตรงมาเลยเนาะ
<laughs> ด้านหลังล็อกสกอร์นะคะ
อ๋อ เจอสกอร์ให้แตะเบรก
ใช่
เจอสกอร์ให้แตะเบรกแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา
แตะเบรกค่ะ ถูกต้องค่ะ
สุดเลยเขาจะอยู่ลึกๆนะ
ลึกนิดนึงลูกค้าจะมองไม่ค่อยเห็น
ลึกนิดนึงเออ วันนี้ก็เลยต้องมาไลฟ์สดบอกพิกัดกันหน่อยนะอ่า
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ จัดโปรหนักๆไปเลยค่ะ
ก็ เราขายทั้งกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายข้าง
และกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทางอ่า ช่วงนี้ยังไม่กล้าขายกระเป๋าเดินทางเนาะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจเราก็มีโปรโมชั่นให้
เข้ามาได้ค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันมีสินค้าหลากหลายรุ่น
แอบโชว์นิดนึง แอบโชว์นิดนึงแล้วกัน ไม่ไม่
ได้ค่ะตามมาดู
ไม่อยากขายเลยนะเนี่ย
ไม่อยากขายเลย
ไหนๆก็มาละ อ่านี่เป็นแบบสไตล์แบบเรียบหรูดูดี
ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแบบเป็นผู้ดีอ่ะ กระเป๋าเขาเรียบร้อยสีแบบผู้ดี เออนี่
ตัวนี้จะมีสามวัสดุนะคะ
นี่ อ่ะมา
สำหรับกระเป๋าเดินทาง เราจะมีเนื้อ
อ่ะ
พี พี เนื้อ พี พี เป็นเนื้อที่ยืดหยุ่นสูงนะคะ
นี
จะเป็นแบบนี้
่อ่ะ อ่ะ อ่ะ พี พี
ใช่
ยืดหยุ่นสูง
ยืดหยุ่นสูงนะคะ
นี่อ่ะ
สำหรับคนที่กลัวว่ากระเป๋าไฟเบอร์จะแตกง่ายสำหรับคนที่ยังมีคติเดิมๆอยู่
อ๋อ ค่ะ
สามารถมาสอบถามได้ เนื้อ พี พี จะเป็นเนื้อที่ยืดหยุ่นสูง ทนแรงกระแทก
โอ๊ยเตะขากล้องตัวเอง
ได้
<laughs> อ่ะอ่ะลองลองโชว์ความยืดหยุ่นให้พี่ดูหน่อย
<laughs>
เราจะกดเรามันจะต่างใช่ไหมอ๋อ
ค่ะตัวนี้นะคะ
นี่นี่นี่
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือเรากดให้เสียรูปกระเป๋าไปเลย
นี่ นี่ โอ้โหนี่ไง
ค่ะ แต่มันก็จะเด้งคืนรูปคืน
อ่านี่
ตัวนี้ทนแรงกระแทกได้ดี ไม่ต้องกลัวแตกง่ายนะคะ
อ่า
ตัวนี้จะมีน้ำยาไฟเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ล้อ นี่ เป็นไงล่ะ
คันชักจะเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม
ทันที ทันทีที่คุณดึงคันชัก พี่อยากไปเที่ยวมากเลยตอนนี้
ใช่ <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเค โอเค อ่ะ ใบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าราคามาสูงมากราคาแรงมากแต่คุ้มค่ะ
อ่ะฮะ อ่า
แล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดี
คือ ใครที่เคยจะเกิดอุบัติเหตุกระเป๋าแตกระหว่างเดินทางนะ
ใช่
มันเศร้ามากนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ ช่วยได้ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> มันเศร้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อทั้งทีกระเป๋าเดินทางเนาะโดยที่โดยเฉพาะที่เราเดินไปไกลๆ
ใช่ค่ะ
เดินทางไปไกลๆ
ใช่
ไม่ใช่เดินไปไกลๆ
ใช่
เดินทางไปไกลๆสัมภาระเยอะ ก็แนะนำเป็นวัสดุที่
ใช่ถูกต้อง เนื้อ พีพี ไปเลย
อ่า เนื้อ พี พี นี่
ค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
ล้อก็หมุนง่ายนี่
ตัวนี้ ใช่ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศา
สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนิ้วหนึ่งนิ้ว เวอร์ไปเวอร์เลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> อ่ะ
แล้วก็
มา
จะมีอีก
เนื้อหนึ่ง
รุ่นหนึ่งเนื้อหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้
เอ๊ะ คุณขายกระเป๋าหรือคุณขายครีมเนี่ย ขายเป็นเนื้อเลยนะ
<laughs> จะมีสามวัสดุ
อ่ะ
อันนี้สำหรับคนที่เอ่อทนแรงกระแทกเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ว่าตัวนี้วัสดุมันจะกันรอยได้ดีในระดับหนึ่ง เนื้อ พีพี
หรอ
จะเป็นเนื้อนิ่มค่ะ
ใช
แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะแข็งแรงค่ะ
่ อ๋อ ก็คือรอยขีดข่วน ขีดข่วนจะทำอะไรเขาไม่ได้เลย ใช่ไหม
ทำได้แต่ว่ามันจะมองเห็นยากกว่าเนื้อ
ทำได้
พีพี
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้จะเน้นความแข็งแรงค่ะ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้จะมีช่องขยายความจุได้อีกสองนิ้วสำหรับคนที่ว่าจะใส่กระเป๋าเดินทางที่ไม่ใหญ่มาก
อ่า
แต่ว่าเน้นใส่ของเยอะไม่ใหญ่มาก
ก็คือเขาปรับไซส์ให้อ้วนขึ้นได้เออนี่
ได้ค่ะขยายความจุได้อีกสองนิ้ว
นี่ เป็นไงล่ะ
ตัวนี้จะยืดได้ความจุด้านข้างได้อีกสองนิ้ว
นี่ เป็นไงล่ะ อ้วนได้ เหมือนคนนี่แหละ
มันได้หดได้
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ถามหน่อย ไอ้ตรงมุมนั้นคือเราเพิ่มเหล็กให้มันแข็งแรงขึ้นใช่ไหม ไอ้ตรงหัวมุม
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือเวลามุมอ่ะมันจะโดน
สแคตบ่อยได้ง่ายอ๋อ
ใช่ค่ะ พวกนี้มันก็จะกันรอยได้ดีในระดับหนึ่งเช่นกัน
อ๋อ โอเคโอเค
ค่ะ
อะ ไปต่อจ้า
และก็จะเป็นเนื้อ เอ บี เอส
เนื้อ เอ บี เอส ยังไงเนาะ เนื้อ เอ บี เอส เนี่ย ไม่ใช่เบรกนะ เนื้อนะ
ไม่ค่ะ เนื้อ เอ บี เอส เป็นเนื้อที่แข็งที่สุดค่ะ
แข็งที่สุด
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
ใช่ค่ะ
อ่า
ทนแรงกระแทกเช่นกัน แต่ก็ตัวนี้จะเป็นลายของเขาเลย
อ๋อ
พวกนี้จะกันรอยขีดข่วนได้ดีที่สุด
โอ
ค่ะสำหรับคน้ที่อยากให้กระเป๋าสวยงามนานใช่ค่ะ
ดูดีเนาะอ๋อ
ตัวนี้จะกันรอยได้ดีมาก
อ๋อ สวยด้วย
จะเป็นเนื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ สวยด้วย สีสวยๆเลยนี่
ก็จะประมาณนี้
แล้วก็คันชักเขาจะดึงง่ายมากเลยเนาะ
ดึงได้สุดสองข้างค่ะ
เออ
ตัวนี้ก็คือเอ่อจะเป็นอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมเหมือนกันทุกตัว
ใช่ไหม แล้วเราก็ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คันชักทำจากอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมอ๋อ
อลูมิเนียมเกรดเกรดเกรดพรีเมียมค่ะแต่ว่า
โอ้
ก็คือข้อดีของเกรดพรีเมียมก็คือจะเป็นเอ่อมันสามารถกันสนิมได้
เหรอ
ค่ะล้อสามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันค่ะ
อ๋อ ไม่มีขึ้นสนิมนะคันชักอ๋อ
ไม่ค่ะ
ล้อก็ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีระบบล็อกให้ด้วยเออ
ตัวนี้จะเป็น ทีเอส เอระบบ ทีเอส เอ นะคะก็คือตัว่ล็อกสามารถเดินทางได้ทุกประเทศทั่วโลก
นี สากล นี่ อ่า แล้วก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงคุณลูกค้าที่กำลังมองหากระเป๋าเดินทางอยู่ แต่ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดี อ่ะที่นี่
ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้เลย
ที่นี่มีคำตอบให้เนาะอ่า
ได้ค่ะ
เลือกยังไงให้เหมาะสมให้คุ้มค่าคุ้มราคานะจ๊ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใครมีแผนจะไปเที่ยวปีใหม่ เออ ยังไงก็แวะมาแวะมาที่เคาน์เตอร์
<laughs> ใช่
บี พี World ของห้างทวีกิจ
อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะก็คือสามารถเข้ามาถามในเคาน์เตอร์ได้
ใช่ ได้
มีราคาหลายราคา
เออ นี่ประมาณนี้
มีหลายแบบหลายรุ่นซึ่งสามารถไม่สามารถที่จะเอามาโชว์ได้หมด ก็คือถ้าลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูที่เคาน์เตอร์ได้เลย
ใช่ แนะนำมาช้อปปิ้งเนาะที่นี่ แล้วก็เราก็มีส่วนลดสำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตร
ใช่ค่ะ
เค ที ซี เนาะก็ on top ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าสะสมแต้มในบัตรทวีกิจ
on top ได้
ก็ on top กับเราได้
ถูกต้อง
ลดราคาให้อีก อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่สุธีจะงอนไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่พาไปดูผลไม้เนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูผลไม้นะคะ ใจเย็นๆนิดนึงดูกระเป๋าก่อน อยากขายกระเป๋ามากๆเลย
ไปแล้วยังอยู่ไหมเนี่ย คือจริงๆ พี่ เอาความจริงนะที่ไม่พาไปเพราะช่วงเนี้ยลูกค้าเยอะมาก
อ่ะ ใช
ผลไม้แล้วจะเราจะไปก่อกวนเขา
่ ค่ะ
เกรงใจเกรงใจ พี่สุธีรบกวนไปดูย้อนหลัง เมื่อวาน เมื่อวานมีไลฟ์ผลไม้พี่สุธี
ใช่ค่ะใช่
ฝากไว้ด้วยไลฟ์สดรอบผลไม้ โอเค วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ไปแล้วค่ะ